สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Principal Investment Opportunities รายการที่จะนำเสนอเกร็ดความรู้และข่าวสารเกี่ยวกับโลกแห่งการลงทุนนะครับ ทุกท่านอยู่กับผมอะนะ แพร่พิพัฒน์มงคล ทุกท่านคงทราบดีนะครับว่าโลกแห่งการลงทุนนั้นมีปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะครับ เกิดขึ้นอย่างตลอดเวลาในช่วงที่ผ่านมานะครับสำหรับปีนี้เองนะครับเราก็มองว่าความเสี่ยงต่างๆนะครับยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะครับ ทางบลจ. Principal นะครับเล็งเห็นนะครับถึงโอกาสนะครับการลงทุนนะครับแบบกระจายตัวและสามารถลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายทั่วโลกได้นะครับ ปัจจุบันนะครับกองใหม่ของเรากองนี้นะครับอยู่ในช่วง IPO นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะพูดคุยถึงรายละเอียดของกองนี้นั้นนะครับ ทางรายการมีแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะครับเป็น Senior Fund Manager นะครับจากทีม Asset Allocation นะครับจะมาพูดคุยนะครับถึงประเด็นต่างๆนะครับปัจจัยต่างๆ เพิ่มเติมนะครับที่อาจจะกดดันตลาดต่อเนื่องในปีนี้นะครับแล้วก็จะมาเปิดมุมมองนะครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับว่าการลงทุนแบบกระจายตัวนะครับและหลากหลายสินทรัพย์ทั่วโลกนั้นดีอย่างไร ขอต้อนรับคุณวรพจน์ คุณาประสิทธิ์หรือคุณไบร์ทครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณไบร์ท
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้นะครับจะขอรบกวนนะครับมาแชร์ภาพ Outlook นะครับถึงปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญนะครับที่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงปีนี้นะครับอยากจะทราบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปัจจัยเหล่านี้เนี่ยจะยังคงอยู่ต่อไปนะครับจะเป็นบวกหรือจะเป็นลบนะครับ
ครับผมก็ตลาดปีนี้นะครับค่อนข้างผันผวนมากตั้งแต่ต้นปีนะครับ ตลาดหุ้นก็ลงมาค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ความขัดแย้งของรัสเซียยูเครนก็เกิดขึ้นอีกนะครับ มันก็เลยทำให้ราคาน้ำมันพุ่งขึ้นไปแตะเกิน140นะครับ แล้วก็ เขาก็มีความกังวลในยุโรปนะครับว่าถ้ารัสเซียเกิดไม่ส่งน้ำมันให้เนี่ยก็อาจจะทำให้ เงินเฟ้อปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็พลังงานขาดแคลนก็ทำให้ส่งผลกระทบต่อการเติบโตในฝั่งยุโรปนะครับ ก็รัสเซียเองเนี่ยก็เป็นผู้ส่งออกใหญ่ใน ฝั่งยุโรปนะครับ ส่งผลต่อผลประกอบการของธุรกิจนะครับ น้ำมัน 20% นะครับ แล้วแก๊สธรรมชาติอีก 40% นะครับ ก็ ทำให้ตอนนี้ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้น แล้วพอ ปรับตัวขึ้นมาแรงๆเนี่ย มันทำให้กลุ่ม shale oil shale gas ในสหรัฐนะครับ ก็มีการเร่งการผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ฝั่ง OPEC เองก็ส่งสัญญาณจะเพิ่มกำลังการผลิตทำให้ราคาน้ำมันก็ปรับตัวลงมาแรง เกือบ 20% นะครับ ลงมาต่ำกว่า 100 เหรียญ แล้วเมื่อคืนนี้เองเนี่ยน้ำมันก็ขึ้นมาอีกประมาณ 8% นะครับ เพราะว่า
อืม
ก็มีข่าวว่าจะโดน sanction นะครับ น้ำมันไม่ให้ส่งออกไปได้อีกก็ทำให้ราคาน้ำมันที่ผันผวนเนี่ยส่งผลต่ออัตราเงินเฟ้อทั่วโลกนะครับ แล้วก็รวมถึงสหรัฐด้วยที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ฝั่งสหรัฐยุโรปเนี่ยเขาก็เกิด economic sanction นะครับ เขาก็ ระงับไม่ให้ ทางรัสเซียเนี่ยสามารถโอนเงินได้ผ่าน SWIFT นะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นเองเนี่ยก็ปิดไปตั้งแต่วันที่ 25 นะครับ แล้วคาดว่าจะมาเปิดในวันนี้นะครับ วันที่ 18 ก็ค่าเงินของรัสเซียเองก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้วตราสารหนี้ของ รัสเซียก็โดน write off เป็นศูนย์หมายถึงว่าก็ ปรับมูลค่าออกไปให้เสมือนกับการ default ไปเลยนะครับแล้วก็ทำให้ตอนนี้น้ำมันก็สูงแล้วก็อาจจะเกิดวิกฤตทางการเงินในฝั่งยุโรปนะครับคนที่เขาปล่อยกู้ให้กับรัสเซีย อาจจะไม่ได้เงินคืนนะครับอันนี้ก็เป็นความกังวลทั่วโลกแต่ก็มีข่าวดีนะครับเมื่อคืนก็ JP Morgan เขาสามารถจะจ่ายเงิน คืนในเงินเป็นรัสเซียบอนด์ให้คืนให้กับทาง Citi ได้นะครับมันก็เลยทำให้ค่า CDS ของตัวรัสเซียเองเนี่ยปรับตัวลดลงมาจากตั้ง 13,000 basis point นะครับลงมาเหลือแค่ 5,000 กว่า
ครับ
basis point ก็ลงมาวันช่วงวัน 2 วันนี้ลงมาถึง 8,000 basis point ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ ตัว CDS เองเนี่ยก็เป็นตัวส่งบอกสัญญาณในการซื้อขาย
ครับ
protection ของผู้ออกที่เป็นรัสเซียนะครับก็สะท้อนให้เห็นว่าตลาดเริ่มคลายความกังวล ในการ จ่ายคืนของรัสเซียแล้วนะครับก็ตลาดหุ้นเองเนี่ย VIX Index เองก็ปรับตัวลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับก็แสดงว่าสถานการณ์ก็เริ่มผ่อนคลายแล้ววัน2วันที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นทั่วโลกก็เริ่มปรับตัวฟื้นขึ้นนะครับทางฝั่งจีนเองเนี่ยก็
ครับ
มีการ ผ่อนคลายมาตรการนะครับสีจิ้นผิงเองเขาก็ออกมาประกาศแล้วก็จะ support ให้เศรษฐกิจเติบโตขึ้นได้ก็หุ้นจีนเองก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับ
ครับผม
อัตราเงินเฟ้อนะครับคิดว่ายังสูงอยู่นะครับจนถึง น่าจะสูงกว่าที่คาดไว้ตอนแรกคิดว่าคาดไว้ว่าจะสูงในช่วงไตรมาส 1ไตรมาส 2ของปีนะครับแต่พอเกิดความตึงเครียดในรัสเซียกับยูเครนเนี่ยก็อาจจะชะลอไปอีกนะครับก็เลยอาจจะมองว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยทางสหรัฐเองนะครับเงินเฟ้ออาจจะอยู่ที่ประมาณ 4% ซึ่งทางเฟดเองเขาพยายามจะควบคุมไม่ให้มันเกิน 2% นะครับอยู่ในกรอบเมื่อก่อนนี้ inflation ต่ำมากๆนะครับแต่พอสูงขึ้นมาเนี่ยก็สูงขึ้นมาเร็วมากเลยก็ปัจจัยที่เคยแจ้งไว้นะครับมามี3ส่วนนะครับก็ supply chain disruption การผลิตเกิดขึ้นไม่ทันกับความต้องการนะครับแล้วก็เรื่องของ labor shortage คือแรงงานยังไม่เพียงพอนะครับในสหรัฐแล้วก็ส่วนที่3คือราคาน้ำมันที่เห็นอยู่นะครับดังนั้น3ส่วนนี้ทำให้มองว่าเงินเฟ้ออาจจะ สูงอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นปัจจัยกดดันที่ทำให้เฟดเนี่ยจะต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับครับ
ครับขอโทษนะครับถ้ากลับไปที่หน้าก่อนหน้าครับถ้าประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อนะครับถ้าล่าสุดนะครับเรื่อง unemployment rate นะครับหรือว่าอัตราการว่างงานเนี่ยมันเริ่มค่อนข้างลดต่ำลงนะครับก็เข้าใจว่าหลังจากช่วงโควิดที่ล็อกดาวน์ไปนะครับคนก็ค่อนข้างขาดแคลนรายได้นะครับจำนวนเงินใน saving account เป็นต้นนะครับก็ลดลงไปนะครับคุณไบร์ทว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบยังไงต่อในส่วนของ inflation ในอนาคตไหมครับ
อ๋อครับก็จริงๆเรื่องของเงิน saving เขาลดลงนี่ก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่า
ครับ
ตัว fiscal stimulus ของรัฐบาลเองก็ยังให้ช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะครับก็
ครับ
น่าจะคงไปจนถึงช่วงกลางปีแต่ว่าด้วย inflation ที่สูงขึ้นนะครับแม้ว่าเขาจะมีเงิน saving อยู่เนี่ยแต่ว่ามูลค่าของเงินก็ลดลงไปด้วย ก็เป็นปัจจัยกระตุ้นให้คนออกมาหางานมากขึ้นนะครับก็มองว่า supply labor supply shortage เนี่ยอาจจะดีขึ้นนะครับก็ตอนนี้ เริ่มมีตัวเลข job participation นะครับคนก็ออกมาหางานเยอะขึ้นนะครับก็ ปัจจัยนี้อาจจะชะลอตัวลดลงนะครับในช่วงครึ่งหลังของปีนะครับแต่ว่าเรื่องของน้ำมันราคาสูงเนี่ยอันนี้ ยังไม่สามารถบอกได้นะครับแต่ว่าด้วยกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นของ shale oil shale gas เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 6 เดือนนะครับแล้วฝั่ง OPEC ก็จะขึ้น กำลังการผลิตด้วยอันนี้ก็คิดว่าจะชะลอตัวลงไปด้วยนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของ supply chain disruption นะครับกำลังการผลิตก็คิดว่าต้องใช้เวลาประมาณ 5-6 เดือนเหมือนกันนะครับก็ ตอนแรกคาดว่าเงินเฟ้อจะสูงช่วงครึ่งปีแรกนะครับอาจจะชะลอตัวไปถึง quarter 3นะครับก็ แต่คิดว่า eventually ยังไงก็เงินเฟ้อก็น่าจะอยู่ในกรอบนะครับเขาก็มองว่าประมาณสูงกว่า
ครับ
2% แต่ตอนนี้ก็ยังมองไว้ที่ 4 นะครับใน base case ครับผม
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับในการประชุมเฟดครั้งล่าสุดนะครับก็ผลก็ออกมาแล้วนะครับว่า
ได้ครับ
กรรมการนะครับมองว่าปีนี้น่าจะขึ้นดอกเบี้ยถึง 7 ครั้งนะครับแต่ว่า base case ของ House เราเองเนี่ยมองว่าประมาณ 6 ครั้งซึ่ง 4 ครั้งเนี่ยน่าจะขึ้นติดๆกันในทุกการประชุมนะครับแล้วก็อีก 2 ครั้งนี่ก็น่าจะเป็น data dependent ซึ่งเขาก็ดูท่าทีเศรษฐกิจก่อนว่าการเติบโตยังดีอยู่ไหมการจ้างงานยังดีอยู่ไหมการขยายตัวทางเศรษฐกิจยังดีอยู่ไหมคือเขาก็ไม่อยากให้เกิด recession นะครับดังนั้นก็
ครับ
อาจจะต้องคอยดูสถานการณ์ต่อไปนะครับแต่ว่า base case คือประมาณ 6 ครั้งในปีนี้นะครับก็จริงๆการประชุมเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ตลาดตื่นตระหนกนะครับในทางตรงข้ามก็พอทุกอย่างมันเริ่มเคลียร์เนี่ยตลาดหุ้นตอบรับด้วยการขึ้นด้วยซ้ำก็คือตลาดฟ
ครับ อืมื้
นตัวกลับขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็หลังจากนี้เรามองว่า หุ้น growth ในช่วงต้นปีที่โดนกระทบจากการขึ้นดอกเบี้ยค่อนข้างรุนแรงเนี่ยก็
ครับ
น่าจะมีโอกาสได้ rebound กลับมาได้ตอนนี้เราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ทยอยเก็บตัวหุ้น growth มากขึ้นก็ได้นะครับ
ครับ
ใน long term เองเนี่ยถ้าเงินเฟ้อเขาสามารถจะ contain ไว้ได้เนี่ยไม่ให้มันสูงเร็วจนเกินไปนะครับตัว long term rate เนี่ยอาจจะอยู่ที่ 2.5% ถึง 3% นะครับ ครับก็ GDP growth ของสหรัฐตอนนี้เรา forecast กันใน House เนี่ยก็ถ้าเป็น nominal GDP นะครับประมาณ 6-7% นะครับเราหักเงินเฟ้อไปประมาณ 4% ก็ทำให้ real GDP โตประมาณ 2% นะครับ ปัจจัยโควิดนะครับก็ยังกดดันต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะภาคเอเชียนะครับทางฮ่องกงเองหรือว่าในจีนเองนะครับเขา ก็มีการติดเชื้อค่อนข้างรุนแรงรวดเร็วเหมือนกันนะครับในช่วงนี้ก็ยังส่งผลกระทบกดดันต่อตลาดหุ้นอยู่นะครับแต่ว่าการฉีดวัคซีนเองหรือว่าการ ติดเชื้อเองเนี่ยก็ จริงๆมันต่างจากปีที่แล้วนะครับก็มันไม่ได้ทำให้เกิดการเสียชีวิตเยอะแต่ยกเว้นฮ่องกงเนี่ยมันต่างจากคนอื่นเพราะว่าช่วงที่คนอื่นเขาติดกัน
ครับ
wave แรกนะครับฮ่องกงนี่แทบจะไม่กระทบเลยแต่ตอนนี้คือพอตัวเลขการติดเชื้อสูงขึ้นแล้วก็มีคน
ครับ
คนแก่ในฮ่องกงเองเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยฉีดวัคซีนกันทำให้ตัวเลขการเสียชีวิตในฮ่องกงค่อนข้างสูงนะครับช่วงก่อนก็เลย ตลาดหุ้นก็เลยกระทบไปว่าอาจจะเกิดการชัตดาวน์ค่อนข้างรุนแรงแต่ว่าพอมีมาตรการออกมาว่าจะผ่อนคลายการเก็บตัวการอะไรเนี่ยก็จะส่งผลดีต่อกลุ่ม expat ที่ทำงานอยู่ในฮ่องกงนะครับเขาก็เลยทำให้ตลาดตอบรับค่อนข้างดีนะครับก็เห็นความผันผวนแล้วก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับในการลงทุนในปีนี้นะครับ
แสดงว่าการผันผวนเนี่ยน่ายังคงอยู่ต่อเนื่องนะครับทั้งปีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนแบบการกระจายตัวนะครับน่าจะเหมาะสมกับการลงทุนสำหรับปีนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับทางบลจ. Principal เองนะครับปัจจุบันนะครับอยู่ในช่วง IPO นะครับของกองทุนกองใหม่นะครับเป็นกองที่ชื่อว่า Principal Global Multi Asset Fund นะครับจะทำการ IPO ตั้งแต่วันที่ 21 นะครับถึง 29 มีนาคมนี้นะครับต้องบอกว่านะครับอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางบลจ. Principal Thailand นะครับได้ร่วมมือกับบริษัทแม่นะครับซึ่ง เป็นบริษัทที่มีชื่อว่า Principal Global Investor นะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับการบริหารสินทรัพย์นะฮะโดยเฉพาะในด้านการเกษียณนะครับซึ่งในเมืองนอกเนี่ยจะเรียกว่า pension fund นะครับส่วนในประเทศไทยนี่เรียกว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับซึ่งต้องบอกว่าบริษัท PGI นะครับหรือว่า Principal Global Investor เนี่ยถูกจัดอันดับนะครับอยู่ที่อันดับที่ 27 ของโลกนะครับจากประมาณ 500 บริษัทผู้บริหารสินทรัพย์นะครับถ้าเราลงมาดูย่อยลงมานะครับตัว สินทรัพย์ใต้บริหารนะครับมีอยู่หลายส่วนนะครับทั้งในส่วนของตราสารหนี้ก็ดีนะครับหุ้นนะครับอสังหาริมทรัพย์แล้วก็การลงทุนทางเลือกนะครับ ซึ่งถ้ามองย่อยลงมานะครับจะพบว่าใน PGI นะครับมีทีมหนึ่งที่เรียกว่า Principal Global Asset Allocation นะครับทีมนี้นั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับการลงทุนแบบ Asset Allocation นะครับแล้วก็ลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายทั่วโลกนะครับโดยบริหารสินทรัพย์นะครับสูงถึง 1.65 แสนล้านสหรัฐดอลลาร์นะครับโดยมีทีมบริหารนะครับมืออาชีพกว่า 33 คนนะครับแล้วก็ประสบการณ์การลงทุนในอุตสาหกรรมเนี่ยเฉลี่ยประมาณสัก 17 ปีนะครับแล้วก็อยู่กับบริษัทมาค่อนข้างนานนะครับถึง 11 ปีนะครับต้องบอกว่าในทีนี้นะครับสามารถที่จะบริหารพอร์ตลงทุนนะครับให้เหมาะสมกับลูกค้านะครับตามความเสี่ยงที่ต้องการนะครับผลตอบแทนที่ต้องการเช่นกันนะครับซึ่งดูแลทั้งในส่วนลูกค้าสถาบันนะครับลูกค้ารายย่อยแล้วก็ดูแลในส่วนของการลงทุนผ่านแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Wealth Management นะครับ มาดูกันว่าการลงทุนแบบกระจายตัวเนี่ย มันให้ผลตอบแทนดีหรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตให้ทางคุณไบร์ทนะครับช่วยอธิบายเพิ่มเติมนะครับ
ครับผมสำหรับชาร์ตนี้นะครับก็เป็นการลงทุนตลอด 20 ปีนะครับในแต่ละแท่งเนี่ยเป็นการลงทุนในแต่ละสินทรัพย์โดยที่ไม่ได้ ซื้อเข้าขายออกเป็นการถือยาวนะครับอันนี้เราก็ลองจำลองมาให้ดูว่าถ้าถือตั้งแต่วันแรกจนถึง 20 ปีเนี่ยผลตอบแทนแต่ละกลุ่มเป็นยังไงนะครับซึ่งจะเห็นว่าการลงทุนในกลุ่ม property กับ REIT เนี่ยให้ผลตอบแทนประมาณ 11% นะครับหุ้นของสหรัฐเองเนี่ยให้ผลตอบแทนประมาณ 6% นะครับแล้วก็จะมีกรอบที่เห็นเนี่ยนะครับอันนี้เป็นกลุ่มของลูกค้าของ JP Morgan นะครับเขาก็เอามาโชว์ว่าลูกค้าที่เขาซื้อขายเข้าออกเองนะครับเทรดเองเนี่ยส่วนมากจะพลาดโอกาสในการได้ผลตอบแทนในช่วงที่ตลาดเป็นช่วงขาขึ้นแรงๆนะครับมันจะมีวันที่ขึ้นแรงๆจำนวนไม่กี่วันนะแต่เราถ้าสมมุติว่าเขาซื้อขายแล้วก็ ไม่ได้ผลตอบแทนในวันที่ได้สูงๆนะครับทำให้ผลตอบแทนเขาเนี่ยได้ต่ำกว่าตลาดนะครับก็คือแทบจะต่ำกว่าทุกสินทรัพย์ในการถือยาวเลยนะครับก็จะเห็นว่าได้ประมาณ 2.5% นะครับได้สูงกว่าเงินเฟ้อเล็กน้อยเองในการกระจายการลงทุนนะครับอันนี้เป็น Balance Portfolio นะครับจะจำลองมาให้ดูก็คือ กรอบสีขาวนะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่เป็นการ diversify portfolio นะครับก็จะอยู่ตรงกลางในทุกๆช่วงของเศรษฐกิจนะครับในช่วงเศรษฐกิจที่ดีๆเนี่ยตลาดหุ้นบูนะครับเราอาจจะได้ผลตอบแทนที่ไม่สูงเท่านะครับแต่ว่าช่วงที่ตลาดหุ้นเองเนี่ยติดลบประมาณ 20-30% นะครับกลุ่ม Balance Portfolio เนี่ยก็จะลงเพียงเล็กน้อยนะครับก็ถือว่าเป็นการลดความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวนะครับคือถ้ามอง risk adjusted return เนี่ยผมว่ากลุ่มที่เป็น diversify portfolio เนี่ยจริงๆให้ผลตอบแทนเมื่อแลกกับความเสี่ยงแล้วน้อยกว่าเยอะนะครับในการลงทุนในหุ้น 100% ครับในการจัดพอร์ตนะครับกลยุทธ์ของกองนี้นะครับเขาก็จะเน้นการเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เน้นเสถียรภาพของ return นะครับไม่ให้มันเหวี่ยงมากจนเกินไปแล้วก็ได้รายได้เพียงพอในการเกษียณนะครับในการจัดพอร์ตนะครับก็จะมีที่มาของผลตอบแทนอยู่3ส่วนนะครับส่วนหลักก็คือการลงทุนแบบเชิงรับนะครับได้รับผลตอบแทนตามตลาดนะครับส่วนที่2เป็น Smart Beta ก็จะเป็นการลงทุนตามสไตล์การลงทุนนะครับอันนี้ก็จะเป็นกึ่ง Passive แล้วก็กึ่ง Active นะครับซึ่งอันนี้จะต้องใช้ค่าข้อมูล stat แล้วก็ข้อมูลตัวเลขทางการเงินมหาศาลนะครับในการจัดพอร์ตลงทุนซึ่งตัวเนี้ยพูฟแล้วในระยะยาวเนี่ยให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงที่ต่ำแต่ว่าก็จะเป็นตัวที่เอามา enhance return ให้กับ portfolio นะครับส่วนที่3จะเป็น active นะครับ active ก็คือการไปคัดสรรผู้จัดการกองทุนที่เขาเก่งๆนะครับแล้วก็เน้นลงทุนในกลุ่มตราสารที่สภาพคล่องต่ำนะครับเพราะว่าเขาต้องการจะให้ใช้ประสบการณ์ของผู้จัดการกองทุนในการบริหารมากกว่าดังนั้นก็จะมีกลยุทธ์ทั้ง3ส่วนเนี่ยเพื่อให้ผลตอบแทนได้อย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงของพอร์ตลงทุน
ครับ
ครับในมุมมองนะครับกระบวนการลงทุนเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นนะครับขั้นแรกก็คือสร้าง strategic allocation นะครับก็คือเราเป็นวาง portfolio ในระยะยาวซึ่งพอร์ตเนี้ยให้หุ้นที่ 70% แล้วก็มีตราสารหนี้อีก 30% นะครับก็อันนี้ก็จะเป็น run ด้วยโมเดลที่ใช้ตัวเลขทางสถิติเข้ามานะครับเพื่อจัดสรรให้ผลตอบแทนอยู่ใน กรอบที่น่าสนใจแล้วก็ในความเสี่ยงอยู่ในกรอบที่รับได้นะครับแล้วก็ในระหว่างทางเนี่ยก็จะมี tactical asset allocation นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับสัดส่วนของตราสารหนี้กับหุ้นนะครับให้ได้รับผลตอบแทนเพิ่มในบางช่วงของเวลานะครับแต่ว่าก็จะไม่ได้เหวี่ยงออกจากตัว strategic asset allocation มากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เป็นการ ทิวพอร์ตเพื่อจะรับผลตอบแทนเพิ่มในบางช่วงนะครับแล้วก็ถ้าเห็นท่าทีไม่ดีก็อาจจะเข้าในตราสารหนี้เพิ่มขึ้นแต่ถ้าช่วงไหนตลาดหุ้นขึ้นดีๆหน่อยก็อาจจะเพิ่มสัดส่วนหุ้นขึ้นไปนะครับส่วนตัว active implementation นะครับก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการวิเคราะห์หุ้นรายตัวปรับปรุง ให้การลงทุนเนี่ยทันท่วงทีได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ใช้ประสบการณ์ของผู้จัดการกองทุนเป็นหลักนะครับโอเคครับเราก็มาดูแบบจำลองของ portfolio ในล่าสุดที่เขา run โมเดลมาให้ดูนะครับ เพราะว่าเพื่อจะดูว่าถ้าจัดพอร์ตในตอนนี้หน้าตาพอร์ตจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ
ครับก็อันนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์ในการลงทุนนะครับ เริ่มต้นเนี่ยจากการคัดเลือก asset ก่อนเนาะแล้วก็มาดูว่าเราจะเลือก equity เท่าไหร่ fixed income เท่าไหร่หรือว่าตราสารทางเลือกเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในหุ้นเองเนี่ยก็จะเลือกดูว่าในแต่ละประเทศเป็นยังไงนะครับน่าลงทุนตรงไหนบ้างตรงไหนที่มีความเสี่ยงสูงก็อาจจะเลี่ยงลงทุนไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็สไตล์ทิวนี่ก็จะเป็นการเอา Smart Beta เข้ามาช่วยนะครับก็อาจจะเคยได้ยินว่าจะมีสไตล์นักลงทุนหุ้นคุณค่าเลือกหุ้นที่ผลตอบแทนดีได้ผลประกอบการดีแล้วก็ราคายังถูกอยู่หรือว่าสไตล์โมเมนตัมก็ดูที่ราคาถ้ามีการปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยน่าจะมีโมเมนตัมไปต่ออะไรเงี้ยก็จะเป็นสไตล์การลงทุนของนักลงทุนแต่ละคนนะครับอันนี้ก็จะจำลองออกมาเป็นโมเดลแล้วก็สร้างเป็น ETF ต่างๆให้เราสามารถลงทุนได้จริงนะครับแล้วก็ Sector Industry เนี่ยเราก็จะดูว่าตอนนี้แต่ละช่วง อุตสาหกรรมไหนมีความน่าสนใจซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็จะเป็นกลุ่ม Energy นะครับที่ได้ผลตอบแทนที่ดีจากการปรับตัวเพิ่มขึ้นของน้ำมันนะครับส่วน Fixed Income เองเนี่ยก็ดูว่าช่วงไหนที่ดอกเบี้ยขาลงก็จะเป็นการเพิ่ม duration ช่วงไหนดอกเบี้ยขาขึ้นก็จะเป็นการลด duration หรือว่าไปลงทุนในตราสารที่เป็น floating rate นะครับก็จะมีกองทุนของเราเป็นกอง GIS นะครับก็เน้น floating bond นะครับหรือว่าจะเน้นที่เครดิตนะครับก็ดูว่าจะลง high yield หรือว่าจะลงกลุ่มตัวไหนที่ให้ผลตอบแทนจาก หุ้นกู้เอกชนนั้นนะครับครับแบบจำลองโมเดลนะครับก็เรา benchmark ของกองนี้นะครับก็จะเป็นตัว MSCI ACWI นะครับ All Country นะครับก็ประมาณ 70% ก็คือเป็นการลงทุนในหุ้นทั่วโลกตามน้ำหนักของตลาดนะครับแล้วก็มีตัว Bloomberg US Aggregate นะครับอันนี้ก็จะเน้นลงทุนใน ตราสารหนี้ในสหรัฐนะครับ 30% แต่ว่าตัวพอร์ตลงทุนเองนะครับถ้าจะเห็นก็คือเราเพิ่มน้ำหนักของหุ้นเพราะว่าตอนนี้ หุ้นมีความน่าสนใจในพื้นฐานที่แข็งแกร่งนะครับเราก็เลยให้น้ำหนักอยู่ที่ 73% ขณะที่ benchmark อยู่ที่ 70% นะครับแล้วก็สัดส่วนของตราสารหนี้อาจจะลดลงมาเพราะว่าอยู่ในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับซึ่งอาจจะไม่ค่อยดีกับตราสารหนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ยังมีตัวที่เป็น floating rate อย่างที่เรียนไปนะครับก็เป็น Principal Global Investor Fund กองนี้ก็คือเป็น floating rate แล้วรับดอกเบี้ยมากขึ้นในจังหวะที่ดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับก็จะเป็นกลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมในแต่ละช่วงตลาดนะครับไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นกองทุนที่เราไปจ้าง Fund Manager ในการบริหารนะครับเพราะว่าอันนี้ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษในการลงทุนนะครับ
ครับคุณไบร์ทครับถ้าเกิดดูรายชื่อกองทุนที่ยัง list อยู่ในตัวพอร์ตจำลองเบื้องต้นเนี่ยนะครับจะพบว่าเหมือนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นการลงทุนในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ พอจะอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมครับว่าทำไมถึงเน้นในส่วนของสหรัฐครับ
ครับผมด้วยขนาดของตลาดสหรัฐเองนะครับอยู่ใน MSCI World All Country เนี่ยประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งด้วยไซส์เขาก็ใหญ่ด้วยแล้วก็การเติบโตเขาก็ยังดีอยู่นะครับหมายถึงว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาได้ผลนะครับทำให้ GDP growth ของปีที่แล้วเนี่ยเขาสูงมากแล้วก็ยังมองว่าปีนี้ยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นการกระจายลงทุนเพราะว่าในสหรัฐเองเนี่ยมีหุ้นอยู่หลายหมื่นบริษัทนะครับแล้วก็แต่ละบริษัทก็เก่งๆทั้งนั้นเลยแล้วยังมองว่าตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยน่าจะยังให้ผลตอบแทนที่ดีอยู่แล้วก็สหรัฐเองนี่ก็ยังเป็นเจ้าใหญ่ก็ยังเป็น supply chain หรือว่ามีกำลังซื้อสูงนะครับในทั่วโลกก็ยังมองว่าเป็นผู้เล่นใหญ่นะครับแล้วก็เลยยังให้การลงทุนในสหรัฐสูงอยู่นะครับ
ครับซึ่งสุดท้ายนะครับหน้าตาของพอร์ตแบบนี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับผมก็เราจะ rebalance พอร์ตทุกเดือนนะครับโดยได้รับคำแนะนำจากทางบริษัทแม่ของเราครับ
ครับผม
อันนี้เป็นการจำลองผลตอบแทนนะครับหากว่าเราลงทุนตามโมเดลนี้ผลตอบแทนจะเป็นยังไงนะครับก็ benchmark นะครับก็จะเป็นเส้นสีเทานะครับเราก็จะได้ outperform benchmark อยู่ประมาณ100ถึง200 basis point ต่อปีนะครับคือเป็นการตั้งเป้า ผลตอบแทนที่จะสูงกว่าดัชนีอ้างอิงนะครับซึ่ง ในแต่ละปีเนี่ยถ้าจะดูในผลตอบแทนนะครับก็จะสูงกว่าตลาดแล้วก็เวลาที่จังหวะขาลงนะครับ กองนี้ก็จะให้ผลตอบแทนที่ติดลบน้อยกว่านะครับก็เป็นการลงทุนที่ ค่อนข้างจะระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ใช้ความเชี่ยวชาญของผู้จัดการกองทุน ดูสังเกตว่าดอดาวนะครับอยู่ที่ประมาณ 15% นะครับในขณะที่ตลาดหุ้นมีดอดาวอยู่ที่ประมาณ 30% นะครับก็ตอนนี้น่าจะเหมาะกับช่วงที่ตลาดมีความผันผวนสูงแบบนี้
ทุกท่านคงเห็นได้แล้วนะครับว่าปัจจัยเสี่ยงที่ยังเกิดขึ้นนะครับในปีนี้นะครับยังคงรุมเร้าอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระจายการลงทุนนะครับในหลากหลายสินทรัพย์นะครับแล้วก็หลากหลายประเทศเนี่ยก็ยังคงเหมาะนะครับสำหรับการลงทุนในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะครับคิดว่าการลงทุนในกองตัว Principal Global Multi Asset Fund นะครับค่อนข้างเหมาะสมนะครับโดยนะครับกองทุนPrincipal Global Multi Asset Fund นะครับเป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงที่ระดับ5นะครับแล้วก็ประเภทของกองทุนนะครับเป็นกองทุนผสมนะครับเป็น Fund of Funds นะครับส่วนนโยบายการลงทุนนะครับสามารถลงทุนในส่วนของกองทุนรวมนะครับกองทุน ETF นะครับไม่ว่าจะเป็นตราสารทุนนะครับตราสารหนี้นะครับกองทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือกองทุน REIT นะครับลงถึง Infra Fund เป็นต้นนะครับหรือลงถึงกองทุนหรือว่าสินทรัพย์ใดๆนะครับที่กลต.เห็นชอบให้ลงทุนได้นะครับ ทุกท่านน่าจะเห็นนะครับว่าการกระจายการลงทุนนะครับไปสินทรัพย์หลากหลายแบบหลากหลายทั่วโลกนะครับว่ามันดียังไงนะครับความผันผวนค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็ผลตอบแทนเนี่ยค่อนข้างถือว่าอยู่ในระดับปานกลางถึงดีนะครับซึ่งเรามองว่าค่อนข้างเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่มีความเสี่ยงมากมายนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการนะครับขอขอบคุณคุณไบรท์นะครับหรือว่าคุณวรพจน์คุณาประสิทธิ์นะครับที่มาช่วยแชร์นะครับประสบการณ์นะครับการลงทุนแบบ Asset Allocation นะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องราวนะครับ Outlook ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจลงทุนกองทุนใหม่ของเรานะครับ Principal Global Multi Asset Fund นะครับกองทุนที่คัดสรรการลงทุนคุณภาพนะครับด้วยผู้เชี่ยวชาญนะครับและทีมบริหารจัดการกองทุนทั่วโลกนะครับลงทุนนี้จะ IPO ในช่วงวันที่ 21-29 มีนาคมนี้นะครับสำหรับนักลงทุนท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับในกองทุนนี้นะครับสามารถขอรับหนังสือชี้ชวนได้นะครับตามที่อยู่ด้านล่างนะครับจะคอมเมนต์มาก็ได้ครับหรือ inbox มาก็ได้เดี๋ยวทีมงานของเราจะติดต่อกลับไปนะครับนอกจากนั้นนะครับสามารถลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน Principal Thailand ได้นะครับซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังสามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายนะครับที่เรามีทั่วประเทศได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมคาดว่าน่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับข้อมูลนะครับหรือข่าวสารการลงทุนนะครับแล้วก็กองทุนที่เหมาะกับการลงทุนในช่วงวันนี้นะครับสำหรับรายการ Principal Investment Opportunity นะครับพบกับทุกท่านใหม่นะครับทุกวันจันทร์นะครับตั้งแต่ช่วงเวลา 10 โมงถึง 10 โมงครึ่งนะครับสำหรับวันนี้เรา2คนนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ